ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมารีวิวขนตาปลอมกันค่ะเป็นแบรนด์ของ bohktoh นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นของพี่น้องฉัตรนั่นเองค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลสำหรับตัวที่ดิบหยิบมารีวิวกันเลยดีกว่านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ขนตาปลอมของแบรนด์ bohktoh นะคะ เป็นรุ่นของคุณน้องฉัตรนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีด้วยกันทั้งหมด 7 เบอร์นะเพื่อนๆ คือตอนแรกเลยเขาออกมาด้วยกัน 3 เบอร์นะคะ แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยมีเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งส่วนตัวดิฟสนใจ number 01 แล้วก็ number 07 นะคะ ก็เลยเลือกมา 2 คู่นี้นะคะ ก็เป็นคนละทรงคนละแบบกันเลยเนาะ พยายามเลือกให้แบบตัวเองได้ใช้จริงมากที่สุดเวลาแต่งหน้านะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่ค่อยติดขนตาปลอมเท่าไหร่ ถ้าติดก็จะถนัดติดที่เป็น แม่เหล็กมากกว่านะคะ เพราะว่ารู้สึกง่ายกว่า ซึ่งตัวนี้นะคะ กาว bohktoh เนี่ยดิบเคยใช้ตัวกาว bohktoh แยกอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจเนาะ ซึ่งนี่จะเป็น number 01 นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นี่จะเป็น number 07 นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นขนตาปลอมที่แถมกาวนะคะ ในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น ด้านในของเขา จะมีหลอดกาวเล็กมาให้นะคะ จริงๆใช้ครั้งเดียวก็ไม่ได้หมดหรอกเนาะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกหลายๆ ครั้งนะคะ กล่องด้านหลังก็จะมี how to use มาให้นะคะ มีคำเตือนเรื่องการระคายเคืองนะคะ มีบอกว่าเป็นเส้นผมสังเคราะห์ที่คุณภาพดีนะคะสำหรับขนตาตัวนี้นะคะ แล้วก็จุดเด่นของเจ้าขนตารุ่นน้องฉัตรตัวนี้นะคะ หรือว่าขนตาน้องฉัตรตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า คัดสรรวัสดุที่เหมาะกับการใช้งานในทุกๆโอกาสนะคะทำให้มั่นใจได้ว่าขนตาปลอมของน้องฉัตรเนี่ย จะใช้ได้สำหรับผู้หญิงทุกคนนั่นเองนะคะสำหรับทุกเบอร์เนาะก็ ประมาณนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวดิบจะไปลองติดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ให้ความเป็นธรรมชาติยังไง แต่อาจจะไม่ได้ติดให้ดูทั้ง2เบอร์ หรืออาจจะติดทั้ง2เบอร์ ติดข้างละเบอร์นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไป ดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาลองติดขนตากันเลยดีกว่านะ เอาจริงๆดิเป็นคนที่ไม่ติดขนตาปลอมเลยนะคะ ส่วนใหญ่คือติดแต่ว่าน้อยมาก แล้วก็ถนัดในการติดขนตาปลอมแบบแม่เหล็กเท่านั้นนะคะ เพราะรู้สึกว่าเวลาแต่งหน้าแต่งตาไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าพอติดขนตาปลอมลงไปแบบใช้กาวอะแล้วมันก็ไม่อยู่อะค่ะ เอาไม่อยู่พยายามแล้วแต่บางทีติดได้ข้างเดียวก็มีปัญหา แล้วก็อีกข้างนึงไม่ไหวแล้วเสียเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้ดิบจะมาลองดูแล้วกันมาบูดู1แมทนะคะ เพราะว่าไม่เคยรีวิวเกี่ยวกับขนตาเลยในช่องของตัวเองนะคะ รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ถนัดด้านนี้นะคะ ไม่ถนัดด้านติดขนตาก็เลยไม่เคยได้หยิบมารีวิวเลย เดี๋ยววันนี้ดิบจะลองติดเป็น number 01 แล้วกันค่ะ เป็นรุ่นที่ดูแบบเบาๆนะคะ จะยาวตรงแบบกลางอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตัว number 07 เนี่ยจะเป็นแบบสวอนตรงปลายนะคะ ตรงปลายจะยาวกว่า รุ่นนี้น่าจะดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็น่าจะเหมาะกับลุคนี้มากกว่านะคะ อันนี้คือจะเรียกว่ารีวิวเลยก็อาจจะไม่ใช่อะเพราะว่าดิบไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะติดให้ได้ดูทุกเบอร์นะทุกคนดิบอาจจะติดให้ได้เห็นเบอร์หนึ่งว่าอ่ะเขาติดง่ายไหมเขาเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็น่าสนใจไหมน่าซื้อหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ติดไม่เป็นเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ขออนุญาตดึงขนตาออกมาก่อน ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เวลาดึงอ่ะเพราะว่าบางทีถ้าเพื่อนๆดึงขนตาออกมาไม่ดีอะค่ะ มันจะทำให้เนื้อของตัวขนตาค่ะ เลื่อนได้นะ เพราะว่าแกนเขาค่อนข้างบางนะคะ เพื่อนๆแกนเขาจะเป็นใสๆแบบนี้เลย เนาะเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มทำการตัดก่อนนะคะ ก็คือวัดระดับของขนตาเราก่อนนะคะ ความยาวของตาเราแล้วก็ตัดบริเวณหัวตานะเพื่อนๆ ตัดตรงโคนนะคะ แล้วก็เอาตรงปลายไว้นะคะวัด ก็คือเขาพอดีกับความยาวตาของดิบเลยค่ะ อันนี้ขนตาดิบไม่ได้ปัดอะไรไว้นะทุกคน มันเป็นแบบดัดขนตาไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็เขาจะมีกาวมาให้ในกล่องด้วยนะคะ เป็นขนาดเล็กๆ พกพาสะดวกนะคะ ขนาดอยู่ที่ 1 ml นะคะ ก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ ตอนแรกได้คิดว่าจะเป็นแบบบีบๆซะอีก เป็นคลิปที่แบบท้าทายอำนาจมืดมาก เพราะว่าเราทำไม่เป็นจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าสำหรับใครมันง่ายสำหรับเรามันยากมากเลยนะ การติดขนตา ทากาวลงแกนขนตาปลอมนะคะ แล้วก็วางขนตาปลอมไว้เหนือขนตาแล้วจัดให้ชิดขอบตามากที่สุดนะคะ มีคำเตือนด้วยนะคะว่าถ้าระคายเคืองให้หยุดใช้ทันที แล้วก็รีบล้างทำความสะอาดรอบดวงตาด้วยน้ำเปล่าหากอาการยังไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ นี่จะวางลงไปเลยนะเอาจริงแล้วนะ เนี่ย ปัญหาของดิมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน เวลามันวางลงไปแล้วว่าชอบหลุดอ่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้ได้ อึ๊บแล้วก็อึ๊บเฮ้ยติดเถอะขอร้อง ขอร้อง ขอร้องนะให้ความร่วมมือหน่อย ไม่อยู่ ดิบใส่กาวน้อยไปหรือเปล่าวะทุกคน5 นาทีผ่านไป ฉันยังทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีความขยับเขยื้อนดิบอาจจะแบบกาวมันแห้งไปหรือเปล่า มา อีกรอบหนึ่ง ทุกคนแม่งโคตรตลก <laughs> โอ๊ยฉันขำตัวเองขำไม่ไหว คลิปนี้จะออกมาในรูปแบบไหนวะเนี่ย คือขนตาเขาสวยมากเลยฉันจะซูมให้ดูนะ ขนตาเขาสวยมาก สวยแบบฉันไม่ติดอะไรเลย แบบไม่ติดเรื่องขนตา แต่พวกเธอดู ฉันติดขนตายังไงให้ไม่ติดขอบขนตาคือขึ้นไปเหนือตาแบบหลายมิลมาก คือมันไม่ได้อะมันไม่ได้อะฉันไม่ดูดิ เหลือพื้นที่ไว้ทำไมก่อน มันต้องติดแบบให้ชิดโคนขนตาทุกคน แต่ดิบติดแบบขนาดเนี้ยเพื่ออะไร เพื่ออะไร เอาดีๆ เอาดีๆ งงกับตัวเองว่ะ ทุกคนดิบแบบหมดความพยายามจริงๆอ่ะ คลิปวิดีโอนี้มันจะต้องไม่สำเร็จแน่ๆเลย แล้วดู ดิบติดไปใช่ปะมันหลุดออกแล้วว่า ดูดิ มันหลุดออกแล้วว่า กาวอะติดกับขนตาจริง แต่ไม่ติดกับหน้าดิฟคืออะไรวะ ดิฟใส่ไปเยอะนะเนี่ย ตรงหัวกาวนี้ก็หลุดแล้ว โอ้ย แต่ขนตาเขาสวยมากเลยนะ อันนี้แบบว่าไม่ได้คือสวยจริง ตาแบบเปิดเลยอะตาดูหวานเลยเบอร์1นี่คือดีมาก แต่ดูดิ ฉันทำไม่เป็นนะ ฉันทำไม่ได้ทุกคน มันเป็นปัญหากับฉัน ฉันทำไม่ได้จริงๆอะทำไงอะอันนี้จริงจังเลยเนี่ย ไม่ได้แบบไม่ได้เหล่เลยเนี่ย คือเป็นคนที่ชอบขนตาปลอมแต่ว่าติดไม่เป็นน่ะ มาลองดูอีกเบอร์หนึ่งไหมทุกคน ในเมื่อมัน fail แล้วอะหงุดหงิดว่ะ <laughs> นี่จะไม่ย่อท้อนะคลิปนี้จะต้องได้ออก ต้องได้โพสทุกคนต้องได้เห็นว่าแบบการติดขนตาของดิบมันดิบไม่มี skill การติดขนตาเลยแย่มากจริงๆนะคะ ลองอีกเบอร์หนึ่งไหนๆก็มันไม่เห็นผลละ มันไม่สำเร็จอะสำหรับตัวเองอะแต่ว่าอยากให้เห็นไงว่าพอติดแล้วจะได้รูปตาแบบไหนไง เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าตาจะหวานขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์07นะ เดี๋ยวมาวัดดูว่าได้หรือเปล่าขนาดตา ทากาวกันอีกหนึ่งรอบ ฉันสู้ชีวิตมากนะจริงๆ แต่ชีวิตสู้กลับมาก สู้แบบเกินไปอะทากาวค่ะใครที่มาดูคลิปนี้แล้วแบบตั้งความหวังไว้สูงนี่คือไม่ได้เลยนะ มาคอมเมนต์ได้นะทุกคนว่าแบบพยายามอีกเหอะอะไรอย่างเงี้ย มีวิธีไหนที่มันแบบจะดีกว่านี้ก็แนะนำมาได้เลยนะคะ ดิบพยายามมาหลายปีแล้วนะ ไม่ได้แค่แบบแค่วันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ดิบพยายามมาตลอดแต่ว่าดิบไม่เคยประสบความสำเร็จในการติดขนตาปลอมเลยนะคะ หมายถึงขนตาปลอมแบบกาวนะ ถ้าแบบอายไลเนอร์อะคือมันทาแล้วมันก็ดูดใช่ปะล่ะ มันก็ง่ายไง แต่แบบกาวอะบ่ได้เลยจ้าพี่จ้าเฮ้ยเหมือนอันนี้จะรอดว่ะเฮ้ยเหมือนอันนี้จะรอดว่ะ เอาดีๆ เอาดีๆ อ่ะ อันนี้เป็น number 07 นะคะ ซึ่งหัวตาก็เหินเหมือนเดิม <laughs> คำว่ารอดไม่มีอยู่จริงสำหรับฉันเลย ฉันติดหัวตาเหินขนาดนี้ จะไปดูใครเหรอเอาดีๆ แต่ว่าหางตาก็คือยังกระเดิดอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ติดขอบนะ คือนิบติดไม่ชิดโคนเลยอะคือไม่ได้ แต่ว่าขนตาสวยขนตาได้เห็นปะตาจะดูแบบเฉียวขึ้น แล้วก็ดูตามีความยาวอะค่ะ เหมือนตาดิบยกขึ้นหางตาดิบยกขึ้นนะคะสำหรับเบอร์07นะ แต่ดิบติดไม่ดีเอง อันนี้ <laughs> โทษขนตาไม่ได้นะคะ คุณภาพขนตาดี แต่มันบ่ได้อะบ่ได้เลยสาว หัวตาอะไรก่อน หัวตายกไปไหนก่อน เนี่ยแล้วแบบมันยาวสวยมากอะอุ้ยเบอร์07แบบปังมากนะ แล้วก็เบามาก น้ำหนักเบามากนะคะ รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ติดอะแต่คือฉันติดไม่ดีไง ทั้งสองเบอร์คือปังทั้งสองเบอร์เลย เอาจริงๆ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ โอเคทุกคน ต้องขออภัยที่ความอดทนดิฟอาจจะน้อยเกินไป แต่ว่าถ้าดิฟมีความอดทนมากกว่านี้ก็อาจจะได้ติดทั้งหมดแล้วก็ได้ดูเต็มที่นะคะ แต่มันไม่ไหวจริงอะดิฟคงจะต้องเสียเวลาไปทั้งวันแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าแบบนั่งติดขนตาปลอม แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าเขาติดอยู่นะคะ แล้วก็ติดดีกาวดีเบาขนตาเบามากสวยมาก เนื้อดีทุกอย่างโอเคหมดเลย ไม่โอเคที่ฉันติดไม่ได้ฉันไม่มีความพยายามเท่านั้น ซึ่งทั้ง2เบอร์นะคะ เบอร์ 01 และเบอร์ 07 สวยทั้งคู่ ถ้าเพื่อนๆต้องการความเป็นธรรมชาติแบบ everyday look หรืออะไรแบบเนี้ย มันจะมีเบอร์อื่นที่ตรงกลางอะค่ะ ยาวขึ้นเหมือนเบอร์ 01 นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบแบบเบอร์ 01 อะเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกเบอร์เดียวกันกับดิบได้นะ ดิบรู้สึกว่ามัน work อะมันทำให้ดูตากลมโตขึ้นแล้วก็ตาเปิดขึ้นนะคะสำหรับเบอร์ 01 แต่ในส่วนของเบอร์ 07 เนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยตาเฉี่ยวเลย ตายกดูแบบหางหงเลยนะคะ ถ้ากรีดอายไลเนอร์ซ้ำหน่อยอะไรอย่างงี้ก็คือดีเลยนะ เบอร์นี้ดิบรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าตรงจริตนะคะสำหรับเบอร์ 07 ความยาวคือดี ความยาวคือแบบกำลังสวย แล้วก็ขนตานิ่มมากเบามากนะคะ คลิปวิดีโอนี้ดิบน่าจะปิดจบประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันไม่เป็นผลจริงๆ ดิบจะไปฝึก skill ของตัวเองให้ดีกว่านี้ แล้วก็จะหยิบขนตาตัวอื่นมารีวิว ให้ได้ดูอีก หรือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ skill ดิบดีขึ้นแล้วดิบจะมาติดขนตาปลอมให้ได้ดูกันอีกแล้วกันนะคะ อาจจะมีคลิปที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นมามากกว่านี้เนาะในส่วนของเรื่องราคานะคะ ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 199 หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ หรือว่า 129 เนี่ยดิไม่มั่นใจจริงๆ ราคาขึ้นอยู่แล้วแต่โปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งมีให้เลือกด้วยกันน่าจะประมาณ 7 เบอร์นะคะ เพื่อนๆลองไปเลือกตามทรงรูปตาของตัวเอง หรือว่าตามลุคที่ตัวเองอยากเอามาปรับใช้ในการแต่งหน้าดูนะคะ ส่วนตัวดิบชอบ 2 เบอร์นี้นะคะ ก็เลยเลือก 2 เบอร์นี้มาค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครดูจนถึงตอนนี้แล้ว มีความรู้สึกเป็นยังไง มีความคิดเห็นอยากแสดงความเห็นยังไงเกี่ยวกับการติดขนตาปลอมของดิบก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่ขายสวยนะคะ ขายขำค่ะ เพราะว่าทำไม่ได้จริงๆ